ด้วยวิถีชีวิตเร่งรีบของคนไทยในปัจจุบัน แต่ละคนไม่มีเวลาใส่ใจเรื่องการบริโภคและวัตถุดิบ เน้นไปที่ความรวดเร็วและสะดวกเป็นสำคัญ ส่วนใหญ่จะไม่ได้รับสารอาหารครบถ้วน ถูกต้องตามหลักโภชนาการ การไม่พิถีพิถันเรื่องอาหาร ไม่มีเวลาออกกำลังกาย ล้วนส่งผลต่อสุขภาพที่อ่อนแอ สารพิษหรือสารเคมีตกค้างจากการบริโภคพืชผักผลไม้ วัตถุดิบต่างๆ สะสมเข้าสู่ร่างกาย เมื่อภูมิต้านทานลดลง สารพัดโรคร้ายก็แวะเวียนมาทักทาย เหมือนกับคำกล่าวที่ว่า สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องดูแลตนเอง
ช่วงหลายปีมานี้ ผมเองก็เริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ระดับไขมัน คอเลสเตอรอล เริ่มพอกพูน เพราะทำงานเยอะนอนน้อยไม่ออกกำลังกาย น้ำหนักจึงเพิ่มมากขึ้น ความจำไม่ดี กำลังวังชาหดหายลงตามลำดับ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดแนวคิดที่ว่า อยากให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลโรคภัยเหมือนกับความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐ จึงเป็นที่มาของการก่อเกิด สตาร์เวลล์ ซัมมิท ผลิตและจำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพหลายรายการภายใต้แบรนด์ สตาร์เวลล์ และ Bright Star
กาแฟเพื่อสุขภาพ เมื่อดื่มกาแฟนี้ทำให้น้ำหนักลดลงอีกครั้ง ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่จะอยู่หน้าคอมพิวเตอร์หรือมือถือเป็นเวลานาน ก็จะช่วยบำรุงสายตา ตาไม่พร่ามัว ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมช่วยละลายไขมันอุดตันในเส้นเลือด บำรุงสมอง ลดเบาหวาน ต้านมะเร็ง บำรุงตับ รวมถึงเสริมสมรรถภาพท่านชาย น้ำดื่มสมุนไพร ลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย บำรุงตับ ลดไขมัน ลดความดัน โดยเฉพาะเป็นเกราะต้านมะเร็ง นอกจากนี้ยังมีสินค้าที่ช่วยขับสารพิษในร่างกาย ช่วยดักไขมัน ลดไขเกาะตับ ตลอดจนของใช้ในชีวิตประจำวัน สินค้าอุปโภคบริโภค ทั้งสบู่ ยาสีฟัน แชมพู และอื่นๆ ล้วนเป็นสินค้าสมุนไพรทั้งสิ้น ปลอดภัย และปราศจากสารเคมี ใช้แล้วเห็นผลจริง ทำให้คนไทยมีสุขภาพดี ชีวิตสดใส ร่างกายแข็งแรง ดังสโลแกนคือ ดูดีเหมือนดารา คนธรรมดาก็เป็นได้ ดูดีคือคนใช้ดูดี ดูสวย ดูหล่อ ผิวกระจ่างใส ผมดกดำมากขึ้น เหมือนดาราก็คือ ไม่จำเป็นต้องหน้าตาดี แต่ว่าคนธรรมดาใช้แล้ว ดูสวย หล่อขึ้น ส่วนตัวแทนจำหน่าย ขายดี มีกำไร ลูกค้าบอกต่อ ซื้อซ้ำ มีลูกค้ามากขึ้น
ผมมั่นใจสินค้าเพื่อสุขภาพแบรนด์ สตาร์เวลล์ และ Bright Star น่าจะตอบโจทย์หญิงชาย healthy เพื่อการมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ผิวพรรณสว่างกระจ่างใส ราวกับซุปตาร์ได้อย่างแน่นอน